กูบอกซ้ำเพชรตามเปียกูกับมือหัวแตก
แจ้งแจ้ง
ใช้ของไงนะใช้ของไงนะตอนนี้
แจ้ง
ตอนนี้
ไลฟ์สดนี่มีกุญแจ เว็บไหนเว็บไหน เว็บไหน
ยูทูบ บ่มีคนเบิ่งดอกไรเล่น
ก็ตามเข้าไปนี่บ่
บ่ต้องบ่ต้องขี้การเข้าไปนี่แหละเปิดได้มันเพราะว่า เดี๋ยวขึ้นกันขึ้นขึ้นเกี่ยวพี่เพราะว่า
สองห้อง
เออเดี๋ยว
เฮ้ย
สวัสดีครับ
อันนี้ของผมอ่ะห้องนู้นเหรอ
ทำอะไรครับกำลังกลับ
ว่าคงคืนแต่ว่าคงไม่ต้องบอกว่าทางนี้เช็คเอาท์นะ ก็บอกว่าอีกสองถ้าเขาถามก็บอกอยู่ต่อถ้าเขาไม่ถามก็แล้ว
นอนดึกจังเลยครับ
เช็คเช็คเช็ค
อย่าลืมของได้ในห้องน้ำฮะ
ไหนล่ะกุญแจ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คนพักพัก
แก ไอ้กบไอ้กบ
คอมเมนต์ผมทุกคลิปเลยขอบคุณมากๆครับ
กุญแจห้อง
ไอ้กบกูแจ้งห้องกูแจ้งห้องห้อง
รอ กดไลค์ทุกคลิปนะผมจะลงคลิปเรื่อยๆ
ส่งตะกร้าไว้
อ๋อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คนมาพักเข้ารีสอร์ทชอบลืมของในห้องน้ำ
จำได้จำได้ครับ กดไลค์ทุกคลิป กดไลค์ทุกคลิป ดูทุกคลิป
ดูที่กันบ่
บออยู่ดู
กวางเดียนะบ่
ว้า มั่ว
มา
โอ้ยนอนเร็วนี่ไม่ได้หรอกนะเนี่ย
เราเราจะ เราจะรู้สึกว่า
โอ้ยอย่ามาถ่ายกูดิ
แค่ตีห้าโอเคครับ
สวัสดีครับ
ฮะ คนดูคนเดียวผมก็จะไลค์ กำลังกลับบ้านครับ กดไลค์ทุกๆคลิปครับแล้วก็ดูทุกคลิปด้วยขอบคุณมากครับเป็นคอมเมนต์แรกเลย คอมเมนต์แรกเกือบทุกคลิปเลย
ยังไลฟ์สด
<laughs> คนดูคนหนึ่ง
YouTube
คนก็เนี่ยกดกดกดไลค์ผมทุกวันเลยนะ
บ่ ไลฟ์สดในหยังในหยังนี่ไลฟ์ไลฟ์สดในหยังนี่
กดไลค์ทุกคลิปเลย YouTube
YouTube
ไม่ผมผมผมหมายถึงคนไหนคอมเมนต์เนี่ย เนี่ยคอมเมนต์ตอนเนี้ย
ตะวันไลฟ์อันนั้นได้บ่ TikTok ได้บ่
TikTok ผมไม่ค่อยไลค์เลย
บ่มันมันได้หมื่นฮอดหมื่นแล้วบ่
ฮะ TikTok
ได้เงินเด้อเว้ย TikTok อะ
โอ้
ไปเราไลฟ์สองคนไปขายของไป
บ่ค่อยได้ บ่ได้ศึกษาเฮ็ดเลย
หาของมาขาย มันคือบ่นี่ ไปขึ้นรถ
เออ เออ
ฮ้อน ฮ้อน
อ๋อ
ฮ้อนมากเลย เที่ยงคืนแล้วแบบ
อ๋อ
นั่งไสนี่สินั่งข้างในข้างนอกนี่
ฮะ
นั่งเอาอ้ายนั่งหน้าได้บ่
อะไรตั้งนานอะ
เมานี่
บอกอุ้ยสวัสดีหกคนครับ เฮ้ย ครับครับถือถือ
ซื้อบ่ได้ละ
แน่
ออก
เอาตัวทำมายืมนะเปิดแฟลช แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อยู่บ่
คนดูตั้งหกคนนี่
อิหยังอู้บ่มีบ่มีไผซี้ว่ะเอ้ยบ่แม่น
ไอซี
สวัสดีครับคนดูหกคนทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทำไมยังไม่นอนกันครับ
ไอซีผม ไอซีผมมา
นี่แม่นบ่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเปิดแฟลชแป๊บเดียว
iPhone แม่นบ่
อยู่ของเอฟ
โอ้คนดูสิบเอ็ดคนด้วย
อยู่ของเอฟเฟก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะวันรักแมวนะฮะ
อยู่ของเอฟเฟก
ข้างหลังเรียบร้อย
ฮะ
บ่เบิดดอก ใกล้ๆยัง
ตัวมันบ่ได้มัดเด้มันเปิดเอาได้อยู่มันบ่ได้มัด
ผมมาเล่นดนตรีมาเล่นดนตรี
นี่อยู่ข้างนี่บ่ได้มัดเปิดเอาได้เลยเอฟเฟกต์ผม
กลางคืนครับ สิว
มื้อนี้
ครับ ออกมาก่อน
อุ้ยสิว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  โอ้ ดูดยาไม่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 ผมไม่เล่นครับ ของมึนเมาผมไม่เล่นครับ เดี๋ยวผมจะเป็นล่าท้าผี เอ้าเสียงแสง
ผมจะไปล่าทาหี
สามหัวคนดูกูเนี่ยนี่คนแปดคนนี่
ผมจะไปล่าทาหี
สิบสามคนแล้ว
อุ้ยผมบ่ได้เป่า
ฮะ
ผมก็บ่ได้เป่า เนี่ยเลยฮะ
อันนี้เราเรากำลังไปไหนครับเนี่ย
เมื่อเพื่อนครับ
เอ่อ หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ฮะ
สี่
สี่แมง
มันบ่ได้เมาเบียร์มันเมาแดด เมื่อยแดด เราตำหนิเอาผมมาอยู่ดอก มีแต่ลักกิโลเอาผมอยู่
สวัสดีครับ ใช้คนเบิ่ง
เอ๊ะสิบสามคนน่ะ
เกียร์ถอยใส่ยังไงนี่
อะอันนี้อัน
เกียร์ถอยใส่ยังไงต้องจ้องกูก่อน
ครับครับเกียร์ถอยใส่จั่งใดนี่
อันดึงมา ขวาสุดขวาสุด ลบขวาสุดดึงถอยหลัง
เออเล่นมุกซื่อๆดอกมึงก็เสือกเอาบ่ไปเฮ้ยเอ้ยเด้อ
ถึงนะ มันจะถึงบ้านป่ะนี่
เออจะฮอดบ้านบ่นี่
นี่โซเฟอร์ของเราวันนี้นะครับ
อ้าวบ่เข้า
โชเฟอร์เราวันนี้
คือบ่เข้าวะ
เปิดงานบ่บ่เข้าบ่
โชเฟอร์เฮ้ยคนดูสิบแปดคนนะครับคนดูสิบแปดคนสวัสดีหน่อย
ตอนนี้
บ่เข้า
ดูดู ตาทั้งโกนทั้งอะไรเนี่ย
เป็นบ่ได้ไปเป็นนำ
มันเป็นคนติดยา
ตัวจ่ายไฟ
ที่จริงผมไม่สูบยาแล้วผมดูดเฮียอย่างเดียว
ซับมันก็บ่เข้านี่ซับ
ฮะ
มันก็บ่เข้านี่
ซุก ซุกซ้ายสุด ซ้ายสุดนั่น
บ่ไม่ ชาร์จแบตไหม
ตัวนี้บ่แน่ใจเด้อ
บ่แม่นของเราเนาะ โอ้มีสองรูนี่หว่า
เฮ้ยซับยี่สิบเก้าคนซับยี่สิบเก้าคน
ผมซับพุทโกสุริโยพังค่า
อ๋อนี่ไง มันมีมีอันนี้อยู่
ยังไม่มีเมีย
เดี๋ยว
รูปไม่หล่อแต่ว่าจริงใจ
เป็นน้ำหัว
ไอ้จ๋า คำคมมาเต็ม
แต่ว่าอยากได้เมียหมอลำ
ไหนวะ
เปลี่ยนจากคำคมเป็นคำนมได้ไหมฮะ
ฟุตบอลน่ะพี่ชอบอังกฤษ แต่เป็น
เราก็ถ่ายแต่คลิปตั่วเนาะ
แต่ถ้าเป็นพรหมลิขิต ผมชอบพี่นะครับ
อ้าย
มันเป็นนำสายวะ
ขอบบ่ใส่
ดอกไม้ ยังใส่กระถาง
ใส่ตัวเองชาร์จเล่นคอนเสิร์ตตลอดเลย
แต่ทำไมหัวใจเรา จืดจาง ไม่มีหัวใจเฮ้ย คำคมแน่คง คำคมคำคม
มีแต่หลักกิโลเอาผมอยู่
คำคมหน่อยครับพี่กบ
คำคมบ่มี คำหีได้บ่
อ้าว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมกินเอาแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวอย่าเฝ้า มึงกันเลี้ยวเตียนี่มึงสดไอ้นี่ อ่ามึง
ฮะ
เออ แบตก็ชาร์จบ่เข้าอยู่
มึงสด ก็ตั้ม มึงปั้น
เฮ้ยภาษาอังกฤษอ่านให้ผมหน่อย
ภาษาอังกฤษ ใช้ภาษาอังกฤษ
เฮ้ยอย่างน่ะความ
จอดขึ้นห้องก่อนเด้อ ไปน้องหาน้องเลย
อะไรเนี่ย
รีวอน
บี
is it แปลว่าหยังวะ
ไม่รู้อ่ะ
รีวอน รีวอน is it
อ่านอ่านคำคมคนนั้นหน่อยอะไรน่ะ
อะไรที่ฉันต้องการ
ก่อนก่อนก่อนขึ้นห้องก่อน
อ่านคำคมคนนั้นหน่อย
เดี๋ยวนะ มัน
ก็
ความรัก
แปลว่าหยังวะ
แล้ว
อ่านแหน่คำคมหน่อยไหมความรัก
ความรักเหมือนการตกปลา
ผมรักเหมือนคนบ่ดี
ถ้าเขาได้ปลาก็เหมือนได้ใจเธอ
อ้าวบ๊ายบาย
ไหวไหมเนี่ยไหวเปล่าคำคมอ่ะไม่ไหวก็ไม่ต้องพูดหมายถึงผมเนี่ย
โอ้ มีคนเบิ่งอะ ยี่สิบสองคน บ่ย้านแบตเบิดบ่ไลฟ์สด
นาฬิกาอยู่ไส อ่าแย่งนาฬิกาให้แหน่
ไอ้ก้า
นาฬิกาตั้งห้าพันเลยโอ้ยอยู่นี่นาฬิกาตั้งห้าหกพัน
ผู้ใดสิมานอนห้องเนี่ย
เราดูเลย
ทีมงานบ่
จอ แอล อีดี
ไอ้กบข่อยขามันติด
เรา
อ๋อขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ก็คือพี่นะ
โอ้จากไหน
โอเคโอเคเออเนี่ยโอเคละสวัสดีคนดูยี่สิบห้าคนด้วยฮะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับเป็นภาษาไทย
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เงินบ่
ดีกว่าฮะ
เงินเข้า
เข้าอยู่ซื่อเข้าฮะ
ฮะ เงินบ่
เงินเข้าบ่
เงินอยู่ไสเข้าหมายถึงสายชาร์จ
เฮ้ยเฮ้ย
บ้าเหรอเนี่ยจะโอนเงินให้บ้า
สวัสดีคนดูยี่สิบห้าคนด้วยครับทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยสิวขึ้นนะตอนนี้
บ่เคยคิดว่าจะโอนเงินให้
ก็เล่นดีๆวะ
โอ้ย
สิวขึ้นไม่เท่าไหร่แต่คุยขึ้นนี่ให้มองลง
เชื่อเชื่อผมนี่ เชื่อผมบ่บ่เกินวันที่สิบเงินเข้ารอบก่อนเท่าใดวะวันที่ห้าบ่รอบก่อน
ถ้าเธอบอกว่าเธอรักเราน่ะ
ครับยูเทิร์นมาเนี่ย
ทำไมเธอไม่ว่าวให้เราปะ
ยูเทิร์น ไป
แล้วว่าไหนฮักอีกได้บ่
ยังครับ
นิดนึง
อีหลีแต่ว่าผมเมา
ฮะ
ไอ้ไอ้ฮักลงนิดนึงได้บ่
คุเทื่อนี่ผมสิมีสติบ่เคยแบบ
ได้ได้ได้
บ่เคยขาด
นิดเดียว
นิดเดียวกึกเดียวอ่ะกึกเดียว
ได้บ่ได้อีกบ่
ไป
นิดเดียวเอง
ชิดขวาเลย
อู้ไอ้สินอนไปใส่ก็นั่งน้ำกันนี่ล่ะ
บ่ได้นอนเนี่ย มันติดหลัง
ยูเทิร์นนี้เลยยูเทิร์นแรกเลย
ฮะ
ได้บ่นี่
เออนี่ได้อยู่อ่ะขาผมขาผมยาวไหม
อีหลีถึงถึง
เฮ้ยผู้สาวผู้สาวอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เว้าโทรศัพท์อยู่หั้นนะ
โอ้มันถือรถส้นไหม
อ๋อ
เออ
มันข้ามทางใดงู
โอ้ยมันจะถึงโพยตาม
บ่รู้เรื่องเนี่ยคนดูยี่สิบคนเนี่ยไม่มีใครคอมเมนต์เลย
หัวหน้าคือขาวแท้วะ
เปิดแฟลชไง
ฟิล ฟิลเตอร์บ่
เปิดแฟลชไม่ไม่กล้องสดได้เนี่ยเปิดฟิลเตอร์แบบอยากให้แบบคนแบบคอมเมนต์แบบตึ๊ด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 พูดกันไปเรื่อยๆพูดไป
อัน อันนี้ตะวันเฮ็ดคลิปอิหยังใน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  YouTube
ไลฟ์สด
อ๋อบ่แม่นว่าคลิปที่ลงตลอดไง
เจ้านั่งกองมันไกลเลย
ก็ YouTube ไง
ปกติคลิปแนวใด
โอ้กัดโอ้ยผมมั่วเลยมั่วเลยแบบ
ตลกบ่
real time
อืม
เอ่อคนดูคนดูยี่สิบสี่คนผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์แบบทุกคนได้ไหมครับโอ้บางคนอาจจะยังไม่ช่างซ่องใช่ไหมบางคนอาจจะเป็นแบบว่า account แบบไม่ได้สร้างช่องมันก็คอมเมนต์ไม่ได้ผมเข้าใจ
เปิดไปสูงมันก็เปิดไปสูงมันสว่าง
ผมเข้าใจพวกคุณครับ
ไปสูงยิ่งขึ้น
เดี๋ยว
ตบไฟ
ผมก็จะ ผมก็จะลงไลน์แล้วนะ ถ้าทุกคนไม่คุยกับผม
เฮ้ย
มันม่วนนะ
ยังคือแปลงสีวะ
มันนะมันแบบ
แม่นเม็ดโซ่สิแตก
เครื่องเสียงเครื่องเสียงแม่งโคตรดีอะ
เรื่องแค่แบบสุดยอดโอเคอยู่
แล้วเบิ่ง แบบ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ
ว่าไงแม่งยางผ่านตู้
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน
มันเป็นแห้งนะ
เดี๋ยวผมไลฟ์สดมาคุยกัน เดี๋ยวประมาณวัน
ออกซ้ายเลย
วันนี้นะครับ วันนี้วันนี้เลิกงาน เลิกงานเดี๋ยวเรามาไลฟ์
นครราชสีมา
มันจะสีมาเลยเหรอ
สดคุยกัน ขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้เจอกัน รักพวกมึงนะเว้ย
ออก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 นครราชสีมา
ตะวันรักแมว ว้าว
นี่ตามรถเก๋งเลย
ฮะ
ซองบุกซอสด้วยกับ